สวัสดีครับผมบ่าวติดจากช่องอีสานซูดนะครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนา นาโยนนะครับนี่ พระเจ้าเฮ็ดนาโยนครับมื้อนี้ หาเบิ่งยากคือกันครับ แถวบ้านหนองลาดเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ ตอนนี้เขาก็มาลงที่นาครับ พระเจ้าปั่นเรียบร้อยนะครับนี่ ฝั่งนี้ โยนเรียบร้อยครับ โยนแล้วหนึ่งไร่ บรรยากาศยามแลง เจ้ามาโยนยามแลงครับนี่นะ นู่นเจ้าของนาบนครับ ซื้อหยังครับนี่
เอ็กครับผม
ซื้อเอกนี่มาครับโอ้
ครับ
อ๋อไอ้ตามสั่งไอ้นี่เลยครับสั่งเอกน้องลาดซิ่งนี่เลยป่ะครับนี่
ครับผม
โอ้ <laughs> มาลองเฮ็ดนาโยนครับนาโยน มาลองเฮ็ดเบิง ปีแรกป่ะครับนี่
ครับปีแรก
โอ้ จะมาลองเฮ็ดปีแรกลองเฮ็ดเบิงนะ เหมือนผมจะเคยเฮ็ดอยู่ปีหนึ่งนะแต่ว่า หอยครับ หอยมันลงอะนะ
ครับ
มันกินหมดมัน
ตอนแรกก็ว่าเอาไปหาเอาไปแต่สาม
อืมเอาไว้ละสามครับนะ
ครับ อันนี้
มันหลาย
มาเอาล่องโน้นไปกันนะเนาะ
เออมันหลายไปก็เลยมาลองโยนเบิ่งเออครับ ไกลแล้วเลยพี่น้อง เฮ็ดสบายด้วยนี่นะ บ่ต้องก้ม <laughs> บ่บ่ บ่ต้องก้มดำนะ นี่ เล็กหน่อยก็มาโยนสบายเลยเนี่ย <laughs> โอ้ เมื่อยบ่ล่ะ บ่ได้ก้มนะบ่เมื่อย <laughs>
เป็นธรรมดาเด็กหน่อยเขาบ่เฮ็ดครับ
เออ แต่บอกไปดำนาดิบ่ไปดิเมื่อวานผมก็ไปถ่ายเขาดำนาอยู่ ยังบ่ได้ดำเลย
แต่บอกว่าไม่ยอมแบบนี้เนี่ย
อืม
คืออยู่
ครับ
คือสิม่วนตัวเนาะ
เออมันมันใหม่นะมันม่วนนะแต่มันโยน อันนี้ จากสั่งเอ็กหนองลาดซิ่งนะครับพี่น้องนี่พระเจ้า แกมาเต็มหลังรถเลย จะเป็นถาดเออนี่นี่นี่ เป็นถาดเพาะ หลุมหน่อยๆครับถาดขาวๆใสๆด้วยนี่ ลักษณะถาดก็จะเป็นถาดใสๆแบบนี้นี่ครับ อืม อืมใส่ไปเลย หลาย หลายนี่อยู่ หลายเม็ดอยู่ครับต่อหลุมนะ โอ้งามงาม มาแล้วเขาจะว่าคนอยากเฮ็ด <laughs> คนอยากลองเฮ็ดนะครับเจ้าของคนมาละ แฟนเพิ่นอยากเฮ็ดนะลอง <laughs> มาลองมาลอง อืม ยามแลงเฮ็ดง่ายๆท้องฟ้างามๆครับ เดี๋ยวได้ลุยแล้ววันนี้ เออมาเบิ่งใกล้ๆ อ๋อที่มันลึกๆนี่มันสิโยนได้อยู่บ่ที
ได้ครับ
ได้คือเก่า เออ นี่มันลึกนะครับ มิดขา
ขอบคุณจ้าฮะแต่ผมจะยาวเนี่ย
อืม วันนี้ ได้ทีมงานมาเพิ่ม ครบทีม <laughs> ไปเบิ่งไกลๆครับ โยนง่ายเลยนี่จะหมดถาดแล้ว อืม อืม ใส่ความแม่นยำบ่นี่ เออต้องเล็งแล้วนี่ระยะมีบ่ แล้วแต่เลยนะ เดี๋ยว
ต้องเลยในพิเศษ
เออ ต้องเล็งเลย ตรงนี้ก็จะห่างหน่อยนะ <laughs> เออ เออตรงนี้ ตรงนี้ก็จะทีเลยโยนเลยครับเนี่ยนะเออนี่ ง่ายๆ เออบ่เป็นตะปวดหลังนะ
สบายครับ
สบายสบายเลยนี่ โยนเอาโยนเอา <laughs> เอามันสิติดให้ได้บ่เดี๋ยวมันก็ลงไปติดดินของมันเองบ่
ครับผม
เออ
ถ้าติดแล้วก็ เวลา ฝนมากกับบ่ไป
อืม
บ่ขึ้น อยู่ติดเลย
เออ ตอนนี้มันยังล่มอยู่นะเดี๋ยวหมดแหละมื้อเช้ามันมันจังขึ้น โอ้ นู่น สบายอันนั้นอันนั้นดึงออกมาจากอันนี้ดึงออกมาจากถาดแล้วก็มาโยนได้คือกัน เออได้หมด อันนี้เขาไป เพาะอยู่ไหนล่ะครับนี่
อยู่บ้านครับ
อยู่กับพื้นแห้งๆนี่ครับ
อยู่ในบ้าน ครับผม
อ๋อก็นึกว่ามาเพาะมันอยู่ในในนาอย่างสิเหรอ
บ่ครับอยู่ในบ้านเลย
ในบ้านแล้วก็หดน้ำวะเนี่ยครับ
แม่นครับ
มันใส่จักเม็ดเหรอครับตอนตอนถาดเนี่ย
ก็สิ ประมาณสามสี่เมตรมั้งเนี่ย
ครับ
แต่ว่าตัวนี้หนาแน่
ครับ เออสามสิบเม็ด
ครับผม
เออตอนนี้มันหนานะเป็นสิบแล้วมั้งฮะ
ตัวนี้เป็นสิบแล้วครับตัวนี้
<laughs> ตอนนี้หลายใส่หลายนะเออ ง่าย
เอาเขาเอาเขาเอาหนึ่งกับดินเนาะเก็บใส่กัน
อืม ครับ
ถอนกล้าได้
อันนี้เขาไม่ต้องถอนกาก
แม่จะดึงขึ้นเขาก็
เออ
รับเลย
ดึงพื้นม้วนมาใส่หลังรถแล้วก็เรียบร้อย เอามาโยนเลยครับนี่มา
ตรงไหนมันห่างแล้วก็ค่อยโยนซ่อมเอา
เออ ถือออกมาจากอันนี้นะถือออกมาจากถาดก็ได้
แม่
ได้หมด แล้วแต่หุ่นนะ เลี้ยวแถะนี่ผู้เดียวเดี๋ยวนี้ <laughs> จะแล้วล่ะ ง่ายง่ายง่าย ถ้าเฮ็ดได้ผลดีนี่ปีหน้านี่ เฮ็ดหมดแบบนี้ เออ มันปั่นซื่อๆนะอันนี้เขาก็เฮ็ดเอง
แม่
ปกติเองก็หน้าวานเขา ไหลละพันนะ
จ้า
เออหน้าวานมันไหลละพัน อันนี้มันเฉลี่ยอยู่ที่เท่าใดเนี่ย นี่ก็รถไถเขาบ่นี่
รถไถพ่อ
อ๋อเออ
แต่พ่อล่าม
คือเขา ไม่ต้องมีอันนี้เลยบ่นี่ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลยบ่นี่
เติมน้ำมันเอา <laughs> เติมน้ำมันเอา
เติมน้ำมันอย่างเดียวนะ เออ ประหยัดกว่าอีกเติมน้ำมันเอาเลยเออ ง่ายพี่น้องนะ โอ้ เดี๋ยวไปลองเฮ็ดอยู่นะหน่อยๆเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวบ่ทันนั่นแหละวานหมดแล้วปีนี้
ถาดหนึ่ง
<laughs> เออ
ประมาณใช้เวลาเพาะประมาณสิบสามวัน
สิบสามมือป่ะครับสิบสามเออ
สิบสามวัน พอโยนแล้ว
อ๋อหมายถึงไอ้สิบสามมือนี่เอามาโยนได้เลย
แม่น
โอ้สองอาทิตย์นะสองอาทิตย์
ประมาณ
เออก็เลี้ยวดีกว่าไอ้
ถาดเราซื้อมาก็ตกถาดละห้าบาท
นะ ถาดละห้าบาทซื้อจากไหนครับนี่
สั่งใน Shopee
อ๋อสั่งใน Shopee บ่นะในในไอ้แถววาริแถวนี้ยังบ่มีนะ เจ้ายังบ่ได้นิยมมั้ง
ไม่แน่ใจแต่ใช่มันยังไม่นิยม
เออ มันยังบ่นิยม
ก็เลยไม่รู้ว่ามีไหมแต่ว่าอันนี้เราสั่งใน
<laughs>
Shopee
ครับ เออ
ใช้เสร็จแล้วก็ล้างเก็บไว้ใช้ซ้ำได้อีก
เออมันก็บ่บ่บ่พังนะครับมันก็ใส่ได้อีก
แม่จ้ะมันก็ไม่ไม่พังเลย
เออ โอ้
แล้วก็เก็บใช้ได้อีก
เออปีหน้า ใส่ได้สักสามปีก็คุ้มแล้วมั้ง
เนี่ย
เออสามปีก็คุ้มแล้วนะ นี่สามคน สี่คนมาเออ สี่คนนี่เพิ่งมาเริ่มให้ให้นี่บ่ครับหรือตั้งแต่ให้นุ่น ให้นุ่นเมื่อวานบ่ครับ
อันนั้นทำเมื่อเช้าจ้ะ
โอ้ทำเมื่อเช้าบ่ครับนี่เดี๋ยวนะ
อันนี้เพิ่งลงได้ ไม่ใช่สามสิบนาทีเองวันรถเนี่ย
เออครึ่งชั่วโมง
ช่วงแกช่วงหรอ
เพิ่งลงมาว่าอันนี้มันจักให้บ่ น่าจะให้ สองหมดสองให้หมดหรอ
ถึงสองไร่ไหม
อะไรครึ่ง เออ
ประมาณไร่กว่าไม่ถึงสอง
ประมาณไหลกว่าเออ มหอดสมองอย่าแล้วแล้ว โอ้ง่ายง่ายกันเนาะ
ถ้าดำเอาไม่เสร็จง่ายเลย
เออดำเอาบ่แล้วเด้อเดี๋ยวนี้
โม่ไม่เสร็จเลย
อืม
หาทำไม่
โอ้ง่ายพุ่นนะสามสี่คน เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ เออ ยายอายุแปดสิบเก้าสิบก็มาโยนได้ <laughs> เออ
มันไม่ต้องเหนื่อยก้มไม่ปวดหลัง
เออ อันนี้โยนมาเช้านี่เริ่มเริ่มตั้งแล้วเนี่ยมันครับนี่เออนี่ตั้งขึ้นแล้วนี่
โยโยนเมื่อเช้า
ตัวนี้โยนมาเช้านี่
ก็เป็นงาน
เออ เมื่อวานไปถ่ายเขาไอ้ดำน้านะครับเกือบสาวคน
จ้า
โอ้ ห้าร้อยห้าร้อยคูณไปกับ <laughs> เกือบหมื่นแล้ว ค่าแรง ค่าแรงเกือบหมื่นแล้วเมื่อวาน เออนี่พี่น้องเป็นหาดใสๆที่นี่ เออ หาดใสๆ อยู่มอไหนแล้วครับนี่
มห้าครับ
มห้าป่ะครับอยู่วาริชนี่ป่ะครับนี่เออ เจ้ากันมาสวยนะ <laughs> ได้แรงเหิมนะ ถ้าดำนี่บ่มามันบ่ครับนี่ <laughs> อันนี้มันยนเลยมา สองแรง เสียเวลาเล่นเกมหน่อยนะปกตินั่งเล่นเกมแล้วนะประเดี๋ยวเนาะ เออ <laughs> ง่ายง่ายนะ โยนลงไปเลย นี่หอยดับหมดเลยครับนี่เขา ตั้งแต่เขาพ่นหญ้ามานี่เรียบร้อย หอยปูบ่มีจักอย่าง <laughs>
หาหอยหาปู
เออนี่เอาโอ้ แล้วเลยพี่น้อง ยังบ่หอดครึ่งชั่วโมงนะ ได้ไปฟังแล้วเออ ให้สุดท้ายแล้วบ่นี่ครับนี่ หมดแล้วนะ
ครับ ลงไป
อ๋อสิลงไปปั่นข้างโน้นแล้วก็
ครับผม
ใส่ โอ้ ไง